สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านตอนนี้กำลังอยู่ที่
สวัสดีครับตอนนี้อยู่สวนสยามครับ
การซื้อบัตร ที่จะเข้าในสวนสว่างครับ ตอนนี้กำลังเข้าแถวซื้อบัตรอยู่ครับ ไปพาไป พาน้องๆไป เที่ยว เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ขอบคุณครับทุกคน วันนี้คนเยอะดีนะ ทั้งคน นักเรียน แล้วก็ทางผู้ มาเที่ยว
อยู่หน้าประตูจะเข้าสวนสยาม
ตอนนี้กำลังซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วมากำลังอยู่เข้าแถวจะเข้า ในสวนสว่าง